วันนี้มาพาชมสวนลิ้นจี่แล้วนะคะ ก่อนไปชมลิ้นจี่ก็อันนี้ ผลไม้อีกหนึ่งชนิด บักส้มผู้ สดจากต้น ไม่ออกมาลูก ไม่ออกมา นี่หลังบ้านนะคะ รกนิดนึง เอาแม่ มาชมสวนหลังบ้าน <laughs>
ขึ้นไม่ได้ มดเยอะ
ทำการเก็บลิ้นจี่ 100 กว่ากิโล แดงๆ ทั้งนั้น หลังบ้านประมาณ 10 ต้น เยอะมากค่ะ ข้างหลังนี้น่าจะเก็บไปแล้วครึ่งหนึ่ง หมาน้อยไม่ได้ลงมาด้วยนะแม่ อย่าไม่ลง ตรงนี้โดนเก็บไปแล้ว ไม่ได้แอบลงมาใช่ไหมแม่ ค่ะ ฉ่ำๆ แดงๆ ฉ่ำๆ เก็บใหม่ๆ ถ้าจะให้หวานต้องให้มันพัก 1 วัน เอาไปแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน <laughs>